สำหรับคนที่กำลังอยากจะมาร้าน Soundproof Brothers นะ แต่ยังไม่รู้ว่าร้านเราอยู่ตรงไหนนะครับ บอกเลยว่าหาง่ายมากๆนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเต้ยพาไปดูกันว่าร้านพวกเราตั้งอยู่ที่ไหนจ้ะถ้าเพื่อนๆเดินทางรถไฟฟ้านะ เพื่อนๆเดินทางรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาติ ลงมาเพื่อนๆจะเจอกับ เอ็ม บี เค เลยนี่ เอ็ม บี เค Center นะจ๊ะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ชั้น ห้า ของห้าง เอ็ม บี เค นะฮะทุกคนจะเห็นป้ายนะฮะนี่ชั้น ห้า โซน B นะใกล้ร้านเราสุดๆแล้ว นี่ตอนนี้เราก็เจอกับป้ายร้าน Soundproof Brothers แล้วนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าเดินทางไม่ยากนะฮะอย่างที่บอกลงรถไฟฟ้าสนามกีฬาแห่งชาตินะครับขึ้นลิฟต์มาชั้น ห้า แล้วก็มาเจอพวกเราได้เลยนะฮะอยู่ตรง ห้า โซน B นะสำหรับคนที่หาอยู่นะฮะเดินเข้ามาหน้าร้านโอ้โหแน่นอนเห็นชัดเจนมีหูฟังตระการตาอยู่มากมายนะใครที่กำลังมองหาหูฟังไม่ว่าจะ headphone in-ear in monitor นะครับทั้งถูกทั้งแพง high-end มาให้พวกเราบริการกันได้นะครับที่ Soundproof Brothers เอ็ม บี เค ชั้น ห้า นะจ๊ะแล้วเจอกัน